สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์มา ก็จะปิดเทอมแล้วนะครับ ก็พบว่านะครับ ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ยังเป็นสิ่งที่ยากสำหรับนักเรียนอยู่นะครับ ทีนี้ โจทย์ปัญหานั้นนะครับ ก็จะต้องมีการตีโจทย์ว่าจะเป็นบวกลบ หรือคูณหรือหารนะครับ ในเรื่องของคูณกับหารนั้นก็ยากอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะผ่านไปคูณกับหารนะครับ ก็จะต้องมีการบวกการลบ ซึ่งก็ยังมีปัญหาในการตีโจทย์อยู่นะครับ โจทย์ปัญหาในการบวก ก็ง่ายที่สุดนะครับ อ่านเสร็จแล้วมีการรวมกันแล้วถามจำนวนทั้งหมดก็คือการบวก ส่วนโจทย์ปัญหาในการลบ ก็คืออ่านเสร็จแล้ว มีการหักออกไปแล้วเหลือเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าการลบแบบง่ายๆนะครับ และ อันที่สามก็คือ โจทย์ปัญหามีคำถามเปรียบเทียบกันว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า อ่า มากกว่าหรือน้อยกว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นการลบ ในประการที่สามนั้นนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ครูจะเอามาให้ดู อ่านเสร็จมันจะเป็นการเปรียบเทียบกันว่าอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน มันก็จะเป็นการลบได้เลยนะครับ วันแรกขายเสื้อได้เงิน สามหมื่นสี่ร้อย บาท วันที่สองขายได้เงิน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท วันที่สองขายเสื้อผ้า ได้เงินมากกว่าวันแรกกี่บาท มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามแต่ประโยคสุดท้ายนะครับ มันถามว่า ให้เปรียบเทียบกันว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า มันถามแบบนี้ ประโยคสุดท้ายนี้ ถามให้เปรียบเทียบกันว่า หนึ่งกับสองนี้อะไรมากกว่าหรือน้อยกว่า มันก็จะเป็นการลบทันทีใช่ไหม อันเนี้ย ประการที่สามนี้ก็จะ ยากขึ้นมาจากการลบธรรมดา จากนั้นนักเรียนก็ไปทำลบเอาเองนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างของเพื่อนมา ถูกหรือไม่ก็ไปทำดู ส่วนประการที่สี่ก็คือ โจทย์ปัญหาที่ เป็นการเปรียบเทียบกันเหมือนกัน แต่ประโยคสุดท้าย ที่เป็นคำถามนะครับ เขาจะไม่ได้ถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันให้เรา ได้เข้าใจว่าเป็นวิธีการลบเลย นะครับ แต่เขาจะเปรียบเทียบกันในประโยคใดประโยคหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นคำถามนะครับ อย่างเช่น พ่อซื้อโทรทัศน์ถูกกว่าเครื่องปรับอากาศ นะครับ แล้วก็มีจำนวนมาให้อย่างเงี้ย เท่านี้บาท แล้วค่อยมาถามว่าพ่อซื้อ โทรทัศน์ ราคาเท่าไหร่ โดยเขาจะมีเครื่องเครื่องปรับปรับอากาศมาให้ก่อนแล้ว อันนี้นะครับมันจะยากขึ้นมา เราก็ลองไปอ่านดูโจทย์แล้วกันว่า พ่อซื้อเครื่องปรับอากาศราคา หนึ่งหมื่น ห้าพันเจ็ดสิบ บาทพ่อซื้อโทรทัศน์ราคาถูกกว่า เครื่องปรับอากาศ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พ่อซื้อโทรทัศน์ราคาเท่าใด อันนี้อ่านแล้วยากใช่ไหม แล้วเดี๋ยวครูจะพานักเรียนในการตีโจทย์นะครับ ถ้ามาในลักษณะนี้นะครับเราอย่าเพิ่งไปการันตีนะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันแล้วก็จะเป็นการลบไปเลยมีมากกว่าหรือน้อยกว่าเป็นลบไปเลยนะครับอย่างเงี้ยไปพูดอย่างเงี้ยไม่ถูก จะต้องมาดูว่า นะครับ ประโยคสุดท้าย เขาถามหาราคา ของของชิ้นนั้นๆไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาเข้าใจโจทย์ว่า ซื้อโทรทัศน์ราคาถูกกว่าเครื่องปรับอากาศ เรารู้ไหมว่าอะไรถูกกว่าหรือแพงกว่า อ่าโทรทัศน์ถูกกว่านะครับ โทรทัศน์ถูกกว่า แล้วมาถามหาว่า โทรทัศน์ ราคาเท่าไหร่ โทรทัศน์ถูกกว่าแล้วมาถามหาโทรทัศน์ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ถูกกว่าแล้วถามหาราคาของมันมันจะเป็นลบ อย่างนี้นะครับ เราก็ ทำเอานะครับ อันนี้ให้วิเคราะห์แบบนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะแก้ไข จุด ที่เราไม่เข้าใจอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ นะครับ อ่านโจทย์ลองดูนะครับมันเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำเป็นวิธีลบได้เลยนะเปรียบเทียบมันเป็นบวกก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้ กิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัว แรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัมแก้วมีน้ำหนักตัว กี่กรัม คล้ายกันไหมกับ ตัวนี้ คล้ายกัน แต่ตัวนี้ถามหา แก้วใช่ไหม ถามหาแก้ว แล้วจากที่เราอ่านในประโยค ใน ในโจทย์นี้ เขาสรุปมาว่าแก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิด มากกว่าหรือน้อยกว่ากิ่ง แก้วนี้ มากกว่าแก้วนี้มากกว่า แก้ว แก้วมากกว่าด้วยแล้วถามหาแก้วด้วยแก้วที่มากกว่าแล้วถามหาแก้วด้วย มันก็จะกลายเป็นบวก นะครับ ต่างจากตัวนี้ที่ ถามหาโทรทัศน์ แต่ในโจทย์ภาษาบอกว่า โทรทัศน์นั้นถูกกว่าก็คือน้อยกว่ามันก็จะกลายเป็นลบ อย่างนี้นักเรียนจะสามารถตีโจทย์ได้ง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นการบ้านที่ให้ไปข้อ ข้อนี้ก็คือสามนี่นะ นักเรียนก็น่าจะทำได้แล้วนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นบวกหรือลบนะครับก็สวัสดีนะครับ